ในคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ ที่ผมพูดถึงตัว Ultra เอช ดี Texture แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Texture Seamless นะครับ Seamless มันก็คือการทำพื้นผิวให้ดูต่อเนื่องโดยที่ไม่มีรอยต่อนะครับ โดยปกติแล้วเมื่อเราทำตัวโมเดล ทรี ดี เสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาภาพ Texture มาทำเป็น Material ใช่ไหมครับ หากภาพนั้นไม่ได้เป็น Seamless มันอาจจะทำให้ตัวโมเดลเรามีรอยต่อหรือว่าดูไม่ต่อเนื่องกันครับ แต่ว่าถ้าภาพเป็น Seamless พื้นผิวของวัสดุ ทรี ดี ของเราก็จะดูเรียบเนียน แล้วก็ไม่มีรอยต่อหรือว่าขอบครับ และก็มันจะดูต่อเนื่องกันเป็นธรรมชาติเลยครับ ส่วนวิธีการใช้ Seamless ในโปรแกรม D ไฟว์ Render จะใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ส่วน Texture ที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับ ก็จะมี สอง Material เนี่ยครับ ที่เป็นหินกับหินอ่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะมีพวกรอยต่อแบบนี้ครับ แล้วก็ที่เป็นหินก็มีเหมือนกันครับ จะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ในโปรแกรม D ไฟว์ Render กันเลยครับ อันนี้ผมเปิด D ไฟว์ แล้วนะครับ เอ่อ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับใน SketchUp เลยครับ ที่เป็นรอยต่อของหินอ่อนตรงนี้ ทั้งแกนแนวนอนกับแนวตั้งเลยครับ ตัวหินก็มีเหมือนกันครับที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างที่เราใช้แล้วกับที่เรายังไม่ได้ใช้ วิธีการใช้นะครับ ให้กด I หนึ่งทีครับ เดี๋ยวผมจะขอปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ กด I ครับ แล้วก็คลิกที่ Material ได้เลย มาที่หัวข้อ Base Color Map ครับ แล้วก็คลิกที่ Make Seamless ตรงนี้ครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะกดใช้งานนะครับ ให้เราสังเกตที่รอยต่อตรงนี้ก่อนครับ มันจะมีรอยต่อ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดู กดที่ Make Seamless ครับ แล้วก็กด Make Seamless อีกทีหนึ่งได้เลย ก่อนที่เราจะกด Make Seamless ตรงสีม่วงๆตรงนี้ครับ มันจะมีแกนให้เราเลือกครับว่าเราต้องการจะใช้ Seamless กับแกนไหน โดยปกติผมก็จะใช้ทั้งสองแกนเลย ทั้งแกนแนวตั้งกับแนวนอนครับ แล้วก็กด Make Seamless ครับ นี่ครับ รอยต่อก็จะหายไปเลย ให้เรากดโอเคด้วยนะครับ มันจะเนียนขึ้นมาระดับหนึ่งครับ แล้วมันจะแบบรอยต่อที่มันที่มันเคยเป็นรอยต่อมันก็จะถูกเฟดหายไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ยังไม่ได้ใช้งานครับ นี่ครับ อันของเดิม ส่วนอันที่เราใช้งานไปแล้วมันก็จะไม่มีรอยต่อเลยครับ มันจะถูกแบบเฟดหายไปเลย ในส่วนบริเวณตรงนี้ครับที่มันเป็นรอยต่อ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำกับหินสีครีมตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับ กด I แล้วก็กดคลิกที่ Material กด Make Seamless เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ Make Seamless อีกที แล้วก็เดี๋ยวผมขอ undo ก่อนนะครับ อันนี้ผมผมลืมให้ดูตรงรอยต่อ นี่ครับ รอยต่อมันจะเป็นแบบเป็นขีดไปเลย อันนี้ก่อนที่เราจะกดนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่เรากดไปแล้วนะครับ นี่เมื่อเรากดไปแล้วรอยต่อมันก็จะถูกเฟดหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Make Seamless และคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกฝากเขียนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์สเรียน D ไฟว์ Render ออนไลน์จากเพจ Jirajames ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบวิธีการสอนเนี่ยสามารถมาสนับสนุนตัวคอร์สได้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่สนใจโปรแกรม D ไฟว์ Render และไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ราคาก็จะปรับขึ้นแล้วนะครับ ตามเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในตัวคอร์ส เนื้อหาจะมีมากกว่าใน YouTube แน่นอนครับ สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ ขอบคุณครับ